มาหยิบติบข้าวเนี่ยเพิ่นบอกว่ายายหยิบติบข้าวให้ข่อยเบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็น่าสิเฮ็ดคือกันนั่นล่ะแต่ข่อยก็สิอยากหยิบให้เบิ่งคือเก่านี่เพิ่นขอมาก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอันดับแรกเราก็แทงลงโลดหม่องใดหม่องหนึง เออเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเฮ็ดใหม่ก่อนนะ แทงลงโลดหม่องใดหม่องหนึง นี่อันนี้ก็คือหวายเทียมเด้อ ใส่หวายเทียมเย็บ ขนาดอยู่ที่สามมิล มีไส้เดียว ผู้ใดสนใจก็ทักหายายเรนูได้เพิ่นได้ <laughs> มีผลประโยชน์ว่าไปก็มีผลประโยชน์ไปพร้อม แล้วก็ดึงมาจังซี่ คอยนับเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นับเอาแปดแล้วค่อยลง แทงลงไปเลยนี่ แล้วสิยิบให้เบิ่งว่าหวายเทียมมันยิบยิบยิบเป็นแนวใด บางคนซื้อมากับผิดหวังเพิ่นว่าอ่อนแลบๆเดี๋ยวเพิ่นว่า ซื้อกับยายเรนูไม่ผิดหวังเด้อนี่เพราะว่าข่อยใส่งานจริงข่อยใส่อีหลีนี่ เป็นลักษณะนี้วิธีการเฮาก็ดึงจังซี่ แล้วก็ใส่มือนี่ฮีดไปจังซี่ ฮีดเอา ทีนี้เฮาก็มาแบ่งครึ่งให้มันได้สี่หนึ่งสองสามสี่เนาะ นี่ก็แทงลงไปเลย เอามันคือบ่ตรง <laughs> ข้างหน้ากับข้างหลังมันคือบ่ตรง เอากะเอากะเอาอะกะเอาครึ่งนึงอะ แทง แทงแล้วก็หมุนจังซี่
แดด
หมุนต้องหมุนเอาเลย
จะแดดกันหน้าลงซะก่อน
อืม
แดดแห้ง
นี่อันนี้คือหวายเทียมเด้อเนี่ยหวายเทียมนะคะ ค่อยค่อยๆดึง ค่อยกินอย่างน้ำกล่องบ่แม่นยังดอกเขาบ่มีตากล้องมันเลยหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่ดึงขนาดนี้ก็ได้ได้อนี่ นี่ยังได้เยอะตัวนี้ยังได้ นี่ก็นับไปอีกสี่หนึ่งสองสามสี่นี่เพื่อให้ซ่องมันสวยงาม เราก็แทงพวดลงอีกคือเก่า วิธีแทงก็หมุนเด็กซีพร้อมเด้อ มันสิได้เป็นหู นี่ ฝนก็ตกดีดีดอก นี่เป็นแบบนี้ มันนี้เขาก็แทงเขาตรงนี้สิเฮ็ดคือกันล่ะเนาะพอถึงก็สิเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ นี่ แทงเขามองเก่า แทงเขามองเก่าคือคือกันกับสารคือคือกันกับเขาเฮ็ดกระเป๋าเลย ที่เขาหยิบกระเป๋าคือกันเลย นี่เขาก็เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆจนอ้อมหน่วยพุ่นล่ะ ฮึบ ฮึบปีนกันนี่ นี่เป็นแบบนี้ล่ะข้างหน้าก็คือเก่า ฮีดไปอยากให้มันเจ็บไปฮีดไปหนึ่งสองสามสี่ ลงหมองสี่ แทง หมุน หมุนเด็กสี่พร้อมแล้วก็แทง ฮีด ฮีดหวายเทียมพร้อมสาวจะสุดเขียน <laughs> อยากน้ำกล่องพร้อม นี่จังสิเป็นจังสี่ล่ะเด้อก็สิเฮ็ดจังสี่ไปเรื่อยๆนี่ มันก็แทงลงหูเก่าเฮา นี่แทงลงมองนี้มองเก่า ฮีดอีก ฮีดไว้อีก มันสิได้บ่ปิ้น แข็งแข็งไว้รุ่นนี้นะแข็ง คนสิว่าเจ้าคือขายแพงแท้ เอ้า สิขายแพงจังไดก็ข่อยบอกให้ก็จะซื้อเทื่อเดียวเนาะถ้าเจ้าไปซื้อหมองอื่นน่ะทดลองแล้วทดลองอีกเจ้าก็เสียเงินก็มีค่าซ้ำกัน มีค่าซ้ำกันกับซื้อของข่อย อันนี้บ่ฮู้เลยว่า อันนี้ฮู้เลยว่าซื้อไปแล้วต้องใช้ได้ไม่มีการซื้อซ้ำอีก คือบ่ได้ไปซื้ออันนั้นอีกนะ <laughs> พี่แต่สิกลับมาซื้อซ้ำมันล่ะ เพราะมันแข็งเนาะ ข่อยก็เคยซื้อผิดคือกัน ข่อยก็เคยซื้อมา ผิดหลายรอบคือกันอ่อนแน่นิ่มแน่ก็เขาบ่ได้มาบอกจังซี่เนาะ เขาก็บ่ได้มาบอกว่า เขาบ่ได้มาเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งว่าจังซั่นจังซี่นี่ข่อยไปเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมนี่ นี่สิเอาซ้ำใดอีกนี่ เฮ็ดจังซี่เด้อ ขั้นตอนการหยิบ มันนี่เจ้าก็หยิบให้มันอ้อมหน่วยเลย เดี๋ยวสิเบิ่งขั้นตอนการจอดพร้อมบ่เดี๋ยวสิเอาขั้นตอนการจอดมาซะเนาะ นี่อันนี้หยิบเลยวันนี้นี่แบบนี้เลยเฮ็ดแบบนี้ล่ะ นี่ดิ ต่อไปสิมาจอดให้เบิ่งต่อไป บัดนี้ก็ฮอดขั้นตอนการจอดแล้วบัดนี้นี่ดิ เฮาก็แทงลงหมองเก่าเลย แทงลงหมองเก่า หลักแรก แล้วก็ดึง แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดคือเก่าอีกคือเก่า เฮ็ดคือเก่าอีกคือเก่าอันนี้ เฮ็ดคือเก่าอีกคือเก่า อันนี้ มันคือสิบ่มีหยังซับซ้อนดอกเนาะ เฮ้ย ดึงได้เลยนี่ นี่บัดนี้เราก็ดึงมาใส่นี่เนาะ ลงตัวนี้ ข้ามมานี่เลยนี่ ข้ามมาตัวนี้เลย ข้ามมาตัวนี้แล้วก็สอด สอดหวายเฮาลงนี่ เพื่อให้มันเป็นแนวเดียวกัน แทงลง นี่ นี่ดิ มันเรียกว่า สุดท้ายแล้วก็แทงลง สุดท้ายแล้วก็แทงลงหม่องเก่าที่เดิม ก็คือตัวนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยนี่เด้ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก นี่ อันนี้คือใส่หวายเทียมเย็บเด้อใส่หวายเทียมเย็บ สิเป็นลักษณะนี้แหละ นี่มันนี่ก็ใส่ผ้าตำ ให้มันแน่นให้มันเจ็บ